โอเคได้แล้วนะคะของขวัญที่จะเอาไปฝากเพื่อนๆจาก Merry Christmas ค่ะเอ้ยไม่ใช่จาก Prim ค่ะ
ตอนนี้เราจะเอามาทำอะไรคะน้อง Prim
เอาจะไปแจกเพื่อนๆค่ะ6อันนี้เอาไปแจกเพื่อนๆนะคะส่วน2 อันนี้เอาไปแจกคุณและกับ
ไม่หมายถึงว่า
Teacher Parents
แม่ถามว่าหนูเอาออกมากลางทำไมคะ
ก็เด็กจิ๋วจะเขียนว่า Merry Christmas from Prim Merry Christmas from Prim เพื่อนอาจจะเขียนว่า Merry Christmas จากเด็กจิ๋วอะไรอย่างเงี้ยแต่
อ๋อแล้วเขียนชื่อเพื่อนทุกคนไหมแม่ว่าเลือกเลยไหมคะว่ากล่องนี้ให้เอ็มม่ากล่องนี้ต้นกล้ากล่องนี้อะไรเงี้ย
รายการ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 
เด็กจิ๋วขอเลือกลายก่อนนะคะ
นี่
อันนี้หนู list ชื่อเพื่อนทุกคนในห้องได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ
จำได้ไหมคะว่ามีเพื่อนชื่ออะไรบ้าง22 คนเดี๋ยวเอามาเรียง22กล่องนะแล้วดูซิว่าเขียนตามเลขที่เลยดีไหมคะจะได้ไม่พลาด
จำได้ค่ะ 22 คน 1 2 3เปิดเองค่ะ
อ๋อโอ้ยแต่
ไม่เหมือน
ละกล่องคนละรสกันนะคะอันนี้รสนม
เฮ้ยมี2 อันด้วยค่ะ
อันนี้รสช็อกโกแลตมี2อันมี2ห่อนมอันนี้ก็รสช็อกโกแลตอันนี้รสสตรอเบอรี่ค่ะ
เขียวรถ
อืม
โอเคค่ะ
อุ้ยป่าว่านี่เหรอเพื่อความตื่นเต้นเราควรจะ mix ให้เขาไหมคะ
ทำไมอะคะอ๋อเขาจะได้กิน2
ใช่
รส
เขาจะได้ดีใจ
กินรสเดียวเขาจะเบื่อ
ใช่เด็กจิ๋ว
ปลื้มใจ
ก็ไอเดียดีมากเลยค่ะ
นี่ป้าตัดสินใจให้
คนนึงจะได้2รสเนาะ
ไม่ใช่แบบนี้ค่ะถ้าผู้หญิงจะได้ดำบวกชมพูผู้ชายจะได้ดำบวกฟ้าดีไหม
แล้วถ้าเกิดผู้ชายบางคนชอบกินรสสตรอเบอรี่อะคะ
ก็ไปแลกกับเพื่อนเอาค่ะ
อย่างต้นกล้าค่ะต้นกล้า
อ๋อต้องของเจน่าเฮโลเจนิวเจแนนพี่ฮูไอค่ะเอามูกแล้วมันเป็น Post-it เสร็จแล้วก็มาแปะที่ก้นตรงนี้
ทำไมไม่ก้นอ่ะทำไมต้องเอาตรงไหนหัวได้ไหม
เดี๋ยวมันไปบังลายค่ะ
อ๋อโอเค โอเค
เอาที่ก้นตรงนี้เขียนก่อนแล้วพอเขียนเสร็จก็เอาแปะก้นอย่างนี้แล้วเวลาน้องพิมพ์จะให้ใครน้องพิมพ์ก็ดูของใครชื่ออะไรอย่างนี้ดีไหมคะ
อ๋อดีค่ะวิชมูลคิเอตดีค่ะ แต่ตรงก้น
นี่ กันเดี๋ยวต้องเขียนก่อนแล้วค่อยดึงค่ะเพราะถ้าดึงก่อนแล้วมาเขียนกาวมันจะหลุดค่ะ
โอเค มีปากกา
ปากกาอยู่นี่ Merry Xmas ใช่ไหมคะแล้วก็เขียนข้างล่างว่า Prim อย่างนี้ค่ะ
ฟอร์มด้วย
เอา from ด้วยเหรอคะมันจะยาวไปไหมคะ FROM นี่อย่างนี้ค่ะ
ฟอร์มทีม
เอากะให้มันได้อยู่ในนี้นะคะแม้ว่าพิมพ์เขียนอาจจะได้แค่ Merry แล้วเต็มกระดาษไปเลยไหม เอาให้เล็กๆค่ะอุ้ยเล็กไปค่ะ นั่นพอไปแซวเขาว่าเขาเขียนตัวใหญ่เขียนตัวมดเลยค่ะมดเลย
ตอนเด็กแจกแคมมันต้องเอาของไปแจกเพื่อนที่คริสต์มาสไหมคะ
ก็แจกนะคือตอนอยู่ราชบุรีไม่มีค่ะพอมาอยู่กรุงเทพปุ๊บ พอวันวาเลนไทน์คริสต์มาสอะไรพวกเนี้ยทุกคนมีขนมมาบางคนเอาช็อกโกจุ๊บมาช็อกโกแลตนู่นนี่ มาแจกกันทุกเทศกาลเลย แม่ก็ตกใจตายแล้วมี
เด็กต่างจังหวัดไม่รู้
เด็กต่างจังหวัดไม่รู้แล้วคนเด็กกรุงเทพก็แจกกันทั้งโรงเรียนเลยเหรอทำไงดี ครั้งต่อไปต้องไปหามาบ้างเพราะเขาแจกกันทั้งห้องเลยอะค่ะแล้วเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเราก็ไม่รู้ไงแม่อยากรู้ว่าตอนนี้เด็กๆเขายังมีธรรมเนียมแจกของเอาไปแจกเพื่อนในวันคริสต์มาส
ยังมีอยู่ค่ะยังมีอยู่ค่ะ
มีใช่ไหมก็โรงเรียนอนุบาลพิมพ์ก็มีนะคะฉะนั้นโรงเรียนมัธยมอื่นๆประถมก็น่าจะมีอะระวังกาวมันหลุดนะ คะ
I love you เฉยๆ
อ๋ออ่ะติดค่ะ
ไหนๆขอดูหน่อยสิคะ
เอมม่าเลขที่3นะคะ
อืม
<laughs> แจกตามเลขที่เลยเหรอคะ
ต่อไปนะคะที่จิ๋วจะให้ไออุ่นค่ะเลขที่
ให้อุ่นไออุ่นเลขที่
16
ไอฮะ
นี่จำได้ทุกคนจริงเหรอคะ
แล้วน้องพิมพ์เลขที่เท่าไหร่คะ
18
อ๋อ
อ่านได้ที่หนึ่ง
พลอย
สอง
ปั้น
เจ็ด
ปั้น
14
แป๊บนึงขอจูสมองก่อนนั่น
21
21ระดา
32
32ไม่มี
21
<laughs>
21
ระดา
8
แต่ซินซิน
14
นัน
18
หนู
ถูกไหมคะ
แม่ก็ไม่รู้แม่รู้แต่ว่า ไออุ่น16ถูก น้องพิมพ์18แม่รู้ว่า17ใครเพราะเขานั่งข้างแม่17
การ
ถูกเพราะว่าคุณแม่การนั่งข้างคุณ
เฮ้ยจำได้ทุกห้องจริงเหรอ
จะได้ทั้งห้องเลย
จะจำไปเพื่ออะไรคะจริง
นี่ แมนด้าเลขที่เท่าไหร่
11เมนด้าจริง
แมนด้า11เหรอ แม่จำได้ว่าเขาเลขที่หลังๆไม่ใช่เหรอ11เหรอ
11แคมูน
อ๋อโอเคแม่ไม่รู้แม่ไม่ได้อยู่ G1/1 ค่ะ
ๆอ่ะ
แม่ไม่ได้อยู่จริงกับหนูแม่ไม่ได้เป็นแม่หนู
ลูกแม่อยู่ค่ะ
Teacher ฟอเรสเลขที่เท่าไหร่คะ
ที่ชื่อฟาเลไม่มีเล็กที่
<laughs>
เคมูนทำอะไรคะไม่ช่วยเด็กจิ๋วเขียนแล้วเหรอคะ
แค่โม
ง่วงมากเลยอะค่ะ คือมันเยอะอะค่ะ แล้วเขาเขียนแบบบรรจงทีละแผ่นแม่ขอนอนรอ <laughs> นี่น้องสบายโคล่าน่ารักมากอันนี้เป็นที่เราได้มาได้แถมมา
สบายไหม
ผู้หญิงของเด็กจิ๋ว
ผู้หญิงเอ้ยของแม่เอาใช้ด้วยกันใช้ด้วยกันของคุณแม่ขอเขาไปแล้วเป็นตัวโคล่าผู้ชาย เดี๋ยวไปใช้ที่โต๊ะทำงานนะคะ